ครับเรามาต่อจากเมื่อกี้กันเลยเนาะที่บอกว่า แล้วในเมื่ออย่างเงี้ยอย่าง factorial อย่างเงี้ยใช่ไหมเราจะเขียน loop ก็ได้ เขียน recursive ก็ได้ แล้วเขียนแบบไหนดีกว่ากันอันนี้ลึกซึ้งนิดนึงอันนี้เป็นคอนเซปต์นะฮะควรฟังไว้คือ เฉลยเลยหรือว่าทำให้ดูก่อนทำให้ดูก่อนดีกว่ามันกว่าเฉลยเลยก็ไม่มันสิเนาะ ครับแต่อย่างกรณี fac อย่างเงี้ยอาจจะบอกว่าถ้าเกิดกรณีเลขมันน้อยๆอาจจะยังไม่ค่อยเห็น เราให้เลขมันเยอะๆนิดนึงแต่กรณี fac เนี่ยไม่ work ครับเพราะว่า fac เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่โตเร็วถูกไหมฮะ คือเรียกได้ว่า100 fac เนี่ยอย่างสมมติ input รับ k มาเนาะแล้วก็ไปหาค่า fac เนาะ fac เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่โตไวมากครับใส่10 fac เข้าไปโอ้โหมันก็ใหญ่แล้วใช่ไหม มันยัง run ได้อยู่แหละ แต่ถ้าเลขมันระดับหนึ่งมันจะบึ้มฮะมันจะระเบิด ครับ100 fac เนี่ย ดูสิ เลขมันมหาศาลขนาดนี้เลยใช่ไหม แต่ Python นี่ภาษามันดีเนาะไม่มีระเบิดให้เนาะ1,000 fac เนี่ยหมื่นแน่เนี่ยเริ่มแล้วเนี่ยระเบิดละ นี่ระเบิดเพราะอย่างอื่น fac ก็ได้ละกัน ครับ สมมุติเราจะทำ fac แบบ loop Python ภาษามันดีนะมันทำได้ ทำ fac แบบ loop เนาะ เราก็เชี่ยวชาญโค้ดกันอยู่แล้วใช่ไหมไม่ได้ต้องอธิบายอะไรเยอะเนาะ ต้องอธิบายอะไรเยอะใช่ไหม นี่ครับก็เป็น fac แบบ loop ง่ายๆเนาะ มาเรามาปริ้นสู้กัน Invalid syntax why อ้อลืมฮะลืมปึ๊บปึ๊บ อ่ะฮะ10มาปริ้นสู้กัน เกิดอะไรขึ้น Python fac loop fac อ๋อเผลอไปใช้ตัวแปรชื่อ fac แต่ไม่ได้ประกาศว่า fac Yeah โอเคเห็นไหมเอ่ย อันนี้แยกแยะไม่ออกเนาะ ความแตกต่างมันยังไม่มา ต้องใหญ่นิดนึง100นี่มายัง ยังไม่มานะเร็วก็เร็วพอๆกันด้วยนะ เร็วก็เร็วพอๆกันด้วย พันไหมยังพัน มาแล้ว เห็นไหมเมื่อกี้จะมีเลขขึ้นมาแวบหนึ่งเดี๋ยวมันแวบเกินไป เราปิดโปรแกรมนี้เลยก็ได้ ครับ เราจะใช้แบบ loop ก่อนนะฮะ พัน โอ้โหเขาก็คำนวณมาได้ นะครับ เขาก็คำนวณมาได้ แต่ ถ้าเป็นอย่างนี้นะ พันเหมือนกัน เขาคำนวณให้เราไม่ได้แหละ เขาบ่นว่าอะไร maximum recursion depth exceed in comparison คืออะไร อะไรคือ recursion depth คืออย่างนี้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังการทำงานปากกาดินสอมา คืออย่างนี้ครับเบื้องหลังการทำงานของการเรียก ฟังก์ชันใดๆเนี่ยเนาะมันจะทำแบบนี้ อุ้ยน่าเกลียดไปนิดนึงอันดูแบบ นี้ มันจะมี แท้งอยู่แท้งหนึ่งเขาเรียกว่า program stack Program stack มันตรงเขียนไหมล่ะ program stack เนี่ย มันก็จะ ทำการ ใส่ เนาะ push ฟังก์ชันที่เราเรียกลงไปเป็นชั้นๆครับ fact นี้ใช่ไหมตอนแรกเรียกอะไรเรียก fact พันถูกไหมครับ fact พัน ถ้ามันทำเสร็จมันก็จะโดนป๊อปออกไป นะฮะแต่ว่า fact พันเนี่ยยังเสร็จไม่ได้ครับเพราะว่า fact พันเนี่ยต้องใช้ค่าจาก fact 999นะฮะ fact 999นะฮะ และ fact 999ต้องใช้998ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ เมื่อมันขนาดใหญ่ระดับหนึ่งเนี่ยมันจะล้นค่าที่โปรแกรม stack เนี่ยเขาอนุญาตให้เราใช้ครับ ทำให้มันพัง นั่นเองนะฮะ นี่เป็นเหตุผลว่า ทำไม การใช้ loop เนี่ยถึงดีกว่าการใช้ recursive นะครับก็คือข้อ 1 โปรแกรม stack มันจะเต็ม นี่คือข้อ 1 เท่านั้นนะ มีข้อ 2 ด้วย ข้อ 2 ครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการจะ push process หรือการจะ push ฟังก์ชันใดๆเนี่ยลงไปในโปรแกรม stack เนี่ย มันก็ใช้เวลาเหมือนกัน ใช้เวลาเหมือนกัน และ เห็นไหมทุกๆ อย่างที่เคยบอกไปเนาะว่า 1คำสั่งเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาไม่รู้ว่าเป็นเวลาหน่วยเท่าไหร่นะ จะมากจะน้อยแต่ 1คำสั่งเนี่ยก็ใช้เวลาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่ทำเป็น method เป็นฟังก์ชัน call อย่างเงี้ยเนาะ เมื่อมันจะเรียกคำสั่งมากกว่า การพูดลง stack อะไรพวกนี้ต้องใช้พวกนี้มากกว่า มันก็จะ ทำให้ใช้เวลาเนี่ยช้ากว่าด้วย นิดหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นครับสรุปได้ว่า ถ้าเลี่ยงใช้เป็น loop ได้เนี่ยอย่าใช้ recursive ถ้าเลี่ยงใช้ loop ได้อย่าใช้ recursive นะครับ อันนี้คือในเชิง performance เลยคือทำแบบโปรแกรมดีๆ โปรแกรมเจ๋งๆเลย ถ้าใช้ loop ได้ใช้ loop แต่ loop เนี่ยอย่างที่บอก loop มันเขียนยากก็เขียน recursive ไปก็ได้ นะครับ สรุปแล้วฮะสอนเรื่อง recursive ว่าrecursive ใช้ แก้ปัญหายากๆได้ อย่างเช่น Tower of Hanoi เป็นต้น นะฮะ ปัญหาง่ายๆ อย่างการทำ sum ทำ fact ใช้ recursive ได้เหมือนกัน หรือปัญหาใดๆที่เขียนในรูป recurrent ได้ ใช้เขียน recursive ได้เหมือนกัน นะครับ สุดท้ายครับ ถ้าปัญหานั้นสามารถ แก้ด้วย loop ได้ ทำ loop ดีกว่า อย่าทำ recursive ครับผมนี่คือข้อสรุปของการ สอนเรื่อง recursive แบบสั้นๆนะฮะ ก็ มีอะไรสงสัยเนี่ยก็ถามลงไปในเพจ ไอชมรม Clique ของเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ